ขีปนาวุธ D หนึ่งหนึ่ง เอ คือระบบอาวุธสมมุติที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ บทความนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเบื้องหลังการพัฒนา ความสามารถเชิงเทคนิคในภาพรวมผลกระทบเชิงบทนำ ขีปนาวุธ D หนึ่งหนึ่ง เอ คือระบบอาวุธสมมุติที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความแม่นยำและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ บทความนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเบื้องหลังการพัฒนา ความสามารถเชิงเทคนิคในภาพรวมผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์และข้อถกเถียงด้านความมั่นคงที่โอบล้อมขีปนาวุธรุ่นนี้ โดยจะอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจทั้งด้านเทคโนโลยีการทหารและนโยบายความมั่นคง ต้นกำเนิดและแนวคิดการพัฒนา แนวคิดของ D หนึ่งหนึ่ง เอ เริ่มจากความต้องการระบบขีปนาวุธที่ผสานข้อดีของความแม่นยำในระดับสูงกับความสามารถปฏิบัติการในหลายสถานการณ์ ทีมวิศวกรและนักยุทธศาสตร์ตั้งเป้าว่า D หนึ่งหนึ่ง เอ ต้องสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญด้วยความคลาดเคลื่อนต่ำ ขณะเดียวกันยังต้องมีความยืดหยุ่นในการปล่อยจากแพลตฟอร์มหลายชนิด เช่นเรือรบเรือดำน้ำหรือฐานยิงภาคพื้นดินแนวคิดนี้ผลักดันให้เกิดการวิจัยด้านระบบนำทาง เซ็นเซอร์และการสื่อสารที่ทนทานต่อการถูกรบกวน การออกแบบเชิงระบบ ภาพรวมไม่ลงรายละเอียดเชิงช่าง D หนึ่งหนึ่ง เอ ถูกออกแบบในลักษณะ modular เพื่อให้สามารถปรับแต่งหัวรบระบบนำทางและแหล่งพลังงานได้ตามภารกิจที่ต่างกัน โดยเน้นการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำระบบนำทางหลักอาจใช้การผสมผสานระหว่าง จี พี เอส จี เอ็น เอส และ Inertial นำทางเพื่อความต่อเนื่องเมื่อการสื่อสารถูกรบกวน ส่วนหัวรบมีหลายแบบเพื่อให้ครอบคลุมตั้งแต่การทำลายโครงสร้างแข็งจนถึงการลดผลกระทบข้างเคียงสำหรับการโจมตีเป้าหมายเฉพาะ ความสามารถเชิงยุทธศาสตร์และการใช้งาน ไม่ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ในเชิงยุทธศาสตร์ D หนึ่งหนึ่ง เอ ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการกดดันคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจากความแม่นยำและระยะปฏิบัติการที่ช่วยให้ฝ่ายที่ถือครองสามารถเลือกโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ได้ โดยไม่ต้องส่งกำลังพลจำนวนมาก การมีระบบเช่นนี้ในคลังอาวุธสามารถทำให้เกิดความสามารถตอบโต้แบบมีเป้าหมาย เจาะจงและรวดเร็วซึ่งส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์และการวางแผนนโยบายความมั่นคง การบูรณาการกับแพลตฟอร์มและการปฏิบัติการร่วม หนึ่งในจุดแข็งของ D หนึ่งหนึ่ง เอ คือการบูรณาการเข้ากับระบบการสื่อสารของหน่วยรบหลายประเภท ทำให้สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันระหว่างหน่วยทางเรือ ภาคพื้นและอากาศได้แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดทางเทคนิค แต่การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์และการประสานงานระหว่างหน่วยถือเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้การใช้ขีปนาวุธมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์และข้อควรพิจารณาด้านนโยบาย การมีขีปนาวุธแบบ D หนึ่งหนึ่ง เอ ในคลังอาวุธของประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถสร้างแรงกดดันต่อเพื่อนบ้านได้ โดยเฉพาะหากไม่มีความโปร่งใสในนโยบายการใช้งาน การพัฒนาระบบเช่นนี้ยังก่อให้เกิดคำถามด้านการควบคุมอาวุธ การตกลงระหว่างประเทศและความเสี่ยงขององค์การแข่งขันในการสะสมอาวุธ ผู้กำหนดนโยบายจำเป็นต้องพิจารณากรอบทางกฎหมาย ระเบียบความปลอดภัยและมาตรการความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อป้องกันการยกระดับความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น ประเด็นด้านจริยธรรมและความรับผิดชอบ นอกจากมิติทางเทคนิคและยุทธศาสตร์แล้ว ขีปนาวุธอย่าง D หนึ่งหนึ่ง เอ ยังก่อให้เกิดคำถามด้านจริยธรรม เช่นการลดความเสี่ยงต่อกำลังพลอาจนำไปสู่ความสะดวกในการตัดสินใจใช้กำลังมากขึ้น นอกจากนี้การพัฒนาเทคโนโลยีที่เพิ่มความแม่นยำก็ต้องมาพร้อมกับมาตรการเพื่อปกป้องพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นหน้าที่ของทั้งนักพัฒนาและผู้กำหนดนโยบายในการกำหนดมาตรฐานและแนวปฏิบัติ สถานการณ์สมมุติการใช้งานและบทเรียนที่อาจได้รับ หากพิจารณาการใช้ D หนึ่งหนึ่ง เอ ในสถานการณ์จำลองการวางแผนที่ดีต้องคำนึงถึงข้อมูลข่าวกรอง คุณภาพขององค์การสื่อสารและการประเมินผลกระทบทางอ้อมการรวมการฝึกฝนข้ามหน่วยและการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้จะช่วยลดความเสี่ยงจากข้อผิดพลาดเชิงปฏิบัติการ เหตุการณ์จริงในอดีตแสดงให้เห็นว่าระบบที่ซับซ้อนต้องการการบำรุงรักษา การทดสอบและการกำกับดูแลอย่างต่อเนื่อง อนาคตของเทคโนโลยีขีปนาวุธและ D หนึ่งหนึ่ง เอ แนวโน้มในอนาคตชี้ไปทางการเพิ่มความสามารถด้านปัญญาประดิษฐ์ การประมวลผลข้อมูลจากหลายแหล่ง และการปรับปรุงความทนทานต่อการถูกรบกวน สิ่งเหล่านี้อาจยกระดับประสิทธิภาพของระบบเช่น D หนึ่งหนึ่ง เอ แต่พร้อมกันนั้นก็เพิ่มความซับซ้อนในการควบคุมและการกำกับดูแล การหารือระหว่างประเทศเกี่ยวกับขอบเขตการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในระบบอาวุธจึงเป็นเรื่องเร่งด่วน สรุป ข้อคิดสำหรับผู้ชม ขีปนาวุธ D หนึ่งหนึ่ง เอ เป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่มีผลกระทบทั้งในมิติการทหารและการเมือง การทำความเข้าใจเทคโนโลยีเช่นนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของความสามารถทางการทำลาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางนโยบาย ความรับผิดชอบทางจริยธรรมและบทบาทของความร่วมมือระหว่างประเทศในการลดความเสี่ยงจากการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูง หวังว่าบทความนี้จะช่วยให้ท่านผู้ชมมีมุมมองกว้างขึ้นและพร้อมสำหรับการอภิปรายอย่างมีวิจารณญาณเกี่ยวกับอนาคตของระบบอาวุธสมัยใหม่ คำถามให้คิด ปิดท้าย เราควรกำหนดกรอบกติการะหว่างประเทศอย่างไรเพื่อควบคุมการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีควรถูกชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงทางจริยธรรมอย่างไร จบบทความ และข้อถกเถียงด้านความมั่นคงที่โอบล้อมขีปนาวุธรุ่นนี้ โดยจะอธิบายด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจทั้งด้านเทคโนโลยี การทหารและนโยบายความมั่นคง ต้นกำเนิดและแนวคิดการพัฒนา แนวคิดของ D หนึ่งสิบเอ็ด เอ เริ่มจากความต้องการระบบขีปนาวุธที่ผสานข้อดีของความแม่นยำในระดับสูงกับความสามารถปฏิบัติการในหลายสถานการณ์ ทีมวิศวกรและนักยุทธศาสตร์ตั้งเป้าว่า D หนึ่สิบเอ็ด เอ ต้องสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญด้วยความคลาดเคลื่อนต่ำ ขณะเดียวกันยังต้องมีความยืดหยุ่นในการปล่อยจากแพลตฟอร์มหลายชนิด เช่นเรือรบเรือดำน้ำหรือฐานยิงภาคพื้นดินแนวคิดนี้ผลักดันให้เกิดการวิจัยด้านระบบนำทาง เซ็นเซอร์และการสื่อสารที่ทนทานต่อการถูกรบกวน การออกแบบเชิงระบบ ภาพรวมไม่ลงรายละเอียดเชิงช่าง D หนึ่สิบเอ็ด เอ ถูกออกแบบในลักษณะ modular เพื่อให้สามารถปรับแต่งหัวรบระบบนำทางและแหล่งพลังงานได้ตามภารกิจที่ต่างกัน โดยเน้นการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆ เพื่อเพิ่มความแม่นยำระบบนำทางหลักอาจใช้การผสมผสานระหว่าง จี พี เอส จี เอ็น เอส และ Inertial นำทางเพื่อความต่อเนื่องเมื่อการสื่อสารถูกรบกวน ส่วนหัวรบมีหลายแบบเพื่อให้ครอบคลุมตั้งแต่การทำลายโครงสร้างแข็งจนถึงการลดผลกระทบข้างเคียงสำหรับการโจมตีเป้าหมายเฉพาะ ความสามารถเชิงยุทธศาสตร์และการใช้งาน ไม่ให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติ ในเชิงยุทธศาสตร์ D หนึ่สิบเอ็ด เอ ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับการกดดันคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ เนื่องจากความแม่นยำและระยะปฏิบัติการที่ช่วยให้ฝ่ายที่ถือครองสามารถเลือกโจมตีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ได้ โดยไม่ต้องส่งกำลังพลจำนวนมาก การมีระบบเช่นนี้ในคลังอาวุธสามารถทำให้เกิดความสามารถตอบโต้แบบมีเป้าหมาย เจาะจงและรวดเร็วซึ่งส่งผลต่อสมดุลทางยุทธศาสตร์และการวางแผนนโยบายความมั่นคง การบูรณาการกับแพลตฟอร์มและการปฏิบัติการร่วม หนึ่งในจุดแข็งของ D หนึ่สิบเอ็ด เอ คือการบูรณาการเข้ากับระบบการสื่อสารของหน่วยรบหลายประเภท ทำให้สามารถใช้ข้อมูลร่วมกันระหว่างหน่วยทางเรือ ภาคพื้นและอากาศได้แม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดทางเทคนิค แต่การเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์และการประสานงานระหว่างหน่วยถือเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้การใช้ขีปนาวุธมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์และข้อควรพิจารณาด้านนโยบาย การมีขีปนาวุธแบบ D หนึ่สิบเอ็ด เอ ในคลังอาวุธของประเทศใดประเทศหนึ่งสามารถสร้างแรงกดดันต่อเพื่อนบ้านได้ โดยเฉพาะหากไม่มีความโปร่งใสในนโยบายการใช้งาน การพัฒนาระบบเช่นนี้ยังก่อให้เกิดคำถามด้านการควบคุมอาวุธ การตกลงระหว่างประเทศและความเสี่ยงขององค์การแข่งขันในการสะสมอาวุธ ผู้กำหนดนโยบายจำเป็นต้องพิจารณากรอบทางกฎหมาย ระเบียบความปลอดภัยและมาตรการความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อป้องกันการยกระดับความตึงเครียดที่ไม่จำเป็น ประเด็นด้านจริยธรรมและความรับผิดชอบ นอกจากมิติทางเทคนิคและยุทธศาสตร์แล้ว ขีปนาวุธอย่าง D หนึ่สิบเอ็ด เอ ยังก่อให้เกิดคำถามด้านจริยธรรม เช่นการลดความเสี่ยงต่อกำลังพลอาจนำไปสู่ความสะดวกในการตัดสินใจใช้กำลังมากขึ้น นอกจากนี้การพัฒนาเทคโนโลยีที่เพิ่มความแม่นยำก็ต้องมาพร้อมกับมาตรการเพื่อปกป้องพลเรือนและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นหน้าที่ของทั้งนักพัฒนาและผู้กำหนดนโยบายในการกำหนดมาตรฐานและแนวปฏิบัติ สถานการณ์สมมุติการใช้งานและบทเรียนที่อาจได้รับ หากพิจารณาการใช้ D หนึ่งหนึ่ง เอ ในสถานการณ์จำลองการวางแผนที่ดีต้องคำนึงถึงข้อมูลข่าวกรอง คุณภาพขององค์การสื่อสารและการประเมินผลกระทบทางอ้อมการรวมการฝึกฝนข้ามหน่วยและการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้จะช่วยลดความเสี่ยงจากข้อผิดพลาดเชิงปฏิบัติการ เหตุการณ์จริงในอดีตแสดงให้เห็นว่าระบบที่ซับซ้อนต้องการการบำรุงรักษา การทดสอบ และการกำกับดูแลอย่างต่อเนื่อง อนาคตของเทคโนโลยีขีปนาวุธและ D หนึ่งหนึ่ง เอ แนวโน้มในอนาคตชี้ไปทางการเพิ่มความสามารถด้านปัญญาประดิษฐ์ การประมวลผลข้อมูลจากหลายแหล่ง และการปรับปรุงความทนทานต่อการถูกรบกวน สิ่งเหล่านี้อาจยกระดับประสิทธิภาพของระบบเช่น D หนึ่งหนึ่ง เอ แต่พร้อมกันนั้นก็เพิ่มความซับซ้อนในการควบคุมและการกำกับดูแล การหารือระหว่างประเทศเกี่ยวกับขอบเขตการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในระบบอาวุธจึงเป็นเรื่องเร่งด่วน สรุป ข้อคิดสำหรับผู้ชม ขีปนาวุธ D หนึ่งหนึ่ง เอ เป็นตัวอย่างขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ที่มีผลกระทบทั้งในมิติการทหารและการเมือง การทำความเข้าใจเทคโนโลยีเช่นนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของความสามารถทางการทำลาย แต่ยังเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจทางนโยบาย ความรับผิดชอบทางจริยธรรมและบทบาทของความร่วมมือระหว่างประเทศในการลดความเสี่ยงจากการใช้อาวุธที่มีความแม่นยำสูง หวังว่าบทความนี้จะช่วยให้ท่านผู้ชมมีมุมมองกว้างขึ้นและพร้อมสำหรับการอภิปรายอย่างมีวิจารณญาณเกี่ยวกับอนาคตของระบบอาวุธสมัยใหม่ คำถามให้คิด ปิดท้าย เราควรกำหนดกรอบกติการะหว่างประเทศอย่างไรเพื่อควบคุมการใช้เทคโนโลยีแบบนี้ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีควรถูกชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงทางจริยธรรมอย่างไร จบบทความ